พรีวิว ลอนดอน ดาร์บี้แมทช์ สเปอร์พบเชลซี วันนี้ผมเรฟนะครับ
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ยังไม่แพ้ใครเลยในลีกนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา แถมณปัจจุบันพวกเขาเอาชนะคู่แข่งมาแล้ว สี่ เกมรวด ฝั่งเชลซีในลีกเกมล่าสุด พวกเขาพ่ายท่าต่อคาบ้านต่อเบรนท์ฟอร์ดศูนย์ประตูต่อสอง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกัน สเปอร์ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง เชลซีชนะ สาม ครับ ความพร้อมก่อนเกมของสเปอร์จะไม่สามารถเรียกใช้งานอีวานเปริซิชและมาเนอร์โซโลมอนที่บาดเจ็บเข่า ไรอันเซซิยองที่เจ็บต้นขา ฝั่งทีมของมาริซิโอ โปเชตติโนที่เจอปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายราย ส่วนในรายของมิเคโล มูดริกยังต้องรอลุ้นความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง สเปอร์มีรูปแบบการเข้าทำที่ค่อนข้างหลากหลาย ทั้งการต่อบอลตามช่องรวมถึงบอลเร็วจากการโต้กลับ ขณะที่เชลซีดูมีปัญหาชัดเจนในเกมรุก หากมองภาพรวมฟอร์มของไก่เดือยทอง ดูดีกว่าพอสมควร แม้รูปเกมอาจจะสูสีกัน แต่เชื่อว่าสเปอร์จะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ